หลายๆคนงงนะคะที่ดิฉันเล่าเรื่องว่าไฟดับเมื่อคืนนะเราบอกว่าไฟดับที่เกาะเซอร์ดัมมัมนะคะหลายๆคนงงว่าทำไมดิฉันถึงเรียกว่าเกาะนะคะในสตอกโฮล์มมีเกาะด้วยเหรอจริงๆหลายคนยังไม่รู้นะคะว่าสตอกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนเนี่ยประกอบไปด้วย สิบสี่ เกาะหลักๆนะคะหลายๆคนบอกว่ามันไม่เรียกว่าเกาะหนูดิฉันไม่ได้มโนขึ้นเองนะคะมันไม่ใช่แพลอยน้ำหรืออะไรมันเป็นเกาะทุกคนดู Google Map เปิด Google Map แล้วพิมพ์คำว่าสตอกโฮล์มนะคะจะเห็นเลยว่าสตอกโฮล์มเนี่ยประกอบไปด้วย สิบสี่ เกาะหลักๆที่ถูกเชื่อมด้วยสะพานนะคะอย่างเกาะเมื่อวานที่ไฟดับเนี่ยชื่อเซอร์ดามัมนะคะเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่นะคะดิฉันเองเนี่ยอยู่สตอกโฮล์มเองรู้สึกว่ามันเป็นเกาะไหมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเกาะมันเดินทางสะดวกมากเลยรถไฟฟ้าใต้ดินก็ไปถึงได้นะทุกคือทุกอย่างมันขนส่งสะดวกสบายมากสะพานก็เชื่อมต่อกันแบบว่าคือมันไม่รู้สึกว่ามันจะต้องใช้เรือข้ามฟากหรือว่าจะต้องแบบเดินทางไม่สะดวกและอีกเกาะหนึ่งนะที่ทุกคนตกใจก็คือกัมลาสตานคือเมืองเก่า เมืองเก่ากัมลาสตานก็เป็นเกาะนะคะที่ถูกเชื่อมไปด้วยสะพานเหมือนกันทุกแต่เป็นเกาะที่อยู่ติดกับเกาะอื่นๆอ่ะซึ่งระยะห่างมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากบางคนมาเถียงนะสตอกโฮล์มไม่ใช่เกาะนะคะไม่ใช่เกาะแล้วเขาจะสร้างสะพานเพื่อให้มันเปลืองงบประมาณนะคะประเทศที่มีเกาะมากที่สุดของโลกนะคะไม่ใช่อินโดนีเซียไม่ใช่ฟิลิปปินส์นะคะแต่คือสวีเดนทุกคนงงอะสิใช่แค่หลักหมื่นเกาะนะคะเป็นหลักแสนเกาะทุกคนซูมออกมาจาก Google Map นะคะจะเห็นเลยว่าตามชายขอบชายชายขอบของประเทศสวีเดนนะประกอบไปด้วยเกาะเล็กๆน้อยๆนะคะมากกว่าแสนเกาะเลยทุกคนสองแสนกว่าเกาะนะคะมีอีกหลายเรื่องที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับสตอกโฮล์มหรือว่าสวีเดนนะคะกดติดตามไว้ค่ะ